Mortal Shell รีวิว เกมอย่าง Mortal Shell จะเป็นเกมแนวตระกูล Souls ทั้งหลาย อย่าง Dark Souls Bloodborne และ Sekiro Shadows Die Twice เนื่องจากผู้พัฒนา Cold Symmetry ได้รับแรงบันดาลใจจากเกมของ From Software อย่างชัดเจน แต่ Mortal Shell ก็ไม่ได้ลอกเลียนแบบมาทั้งดุ้นนะ แต่ได้ทำและพัฒนาให้มันดีขึ้นอีกสักเล็กน้อย อย่างเช่น การต่อสู้ใช้เวลาและความยุ่งยากน้อยลง รู้สึกได้รับการปรับแต่งสำหรับผู้เล่นที่ไม่เป็นทางการมากขึ้น แต่ก็ยังคงความยากมืดมน Dark Fantasy แบบฉบับ Souls-like เอาไว้ได้อย่างครบถ้วน ผู้เล่นเป็นคนไร้หน้า ไร้เสียงที่ถูกขนานนามว่า The Foundling คล้ายกับวิญญาณมากกว่าคน เข้าไปผจญภัยในโลกที่เน่าเปื่อยและเป็นพิษที่เรียกว่า Forgrimm ที่นั่นเราจะได้พบกับตัวละครต่างๆ ที่ให้ข่าวสารที่คลุมเครือและน่ากลัว โดยทั่วไปเกี่ยวกับความเสื่อมโทรมของโลกทีละน้อย ทีละน้อย และความเชื่อในลัทธิศาสนาที่อาศัยอยู่ แต่ก็อย่างที่เราทราบทุกคนที่เราเจอจ้องจะเล่นงานเรา และถ้าหากเรายังไม่มีร่างหรืออยู่ในรูปแบบวิญญาณสีขาวแล้วล่ะก็ การโจมตีของศัตรูเพียงครั้งเดียวอาจทำให้เราถึงตายได้ เพื่อความอยู่รอดเราจำเป็นต้องมีร่างกายที่ดีขึ้น ซึ่งเป็นที่มาของชื่อ Mortal Shells เราสามารถอาศัยอยู่ในซากศพหรือเปลือกของนักรบที่ไร้วิญญาณได้ตลอดทาง ความยากลำบากที่เราพบระหว่างทาง ซึ่งทำให้เรามีแนวโน้มที่จะตายได้ในทันที เชลทั้ง 4 ในเกมแต่ละอันจะแตกต่างกันเล็กน้อย โดยมีชุดสร้างตัวละครที่แตกต่างกัน ซึ่งเราสามารถสลับไปมาระหว่างที่เล่นได้ แต่ละรายการยังมีสิทธิพิเศษที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งเราสามารถปลดล็อกด้วยวิธีที่เหมือนเกมแนว Souls-like โดยทั่วไปโดยการใช้สกุลเงินที่ได้รับจากการฆ่าศัตรู สกุลเงินที่สามารถสูญเสียได้ อย่างถาวรหากเราถูกฆ่าและไม่ได้ไปตามเก็บจากศพของตัวเอง Shell ทั้ง 4 ทำให้ Mortal Shell สามารถเข้าถึงได้ เนื่องจากเราต้องเรียนรู้วิธีจัดการแต่ละอัน หรือเพียงแค่เอาอันที่เราชอบแทนที่จะต้องมาพะวงกับการพัฒนาสถิติในการสร้างตัวละครในสไตล์ RPG การต่อสู้ใน Mortal Shell ก็ใช้พื้นฐานเดียวกันกับ Dark Souls และ Bloodborne ซึ่งทำงานในลักษณะเดียวกัน มีการโจมตีเบาที่รวดเร็ว และการโจมตีที่หนักหน่วง แต่ช้าลง รวมถึงด่านหลังๆ ที่เราสามารถเปลี่ยนเป็นม้วนกลิ้งเพื่อหลบศัตรูได้ เราสามารถแกว่งดาบได้มากแค่ไหน และสามารถหลบได้แค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับ stamina ค่าความเหนื่อยของเราอย่างเกม Dark Souls นอกจากนี้ยังมีการ parry และการสวนกลับอย่างฉับพลันที่เกือบจะเหมือนกับการโจมตีอวัยวะภายในอย่าง Bloodborne แต่มีหน้าที่สำคัญที่แตกต่างกัน หากเราสามารถ parry ได้อย่างถูกต้อง การโจมตีสวนกลับก็จะฟื้นฟูพลังชีวิตได้ด้วย หากใช้วิธีนี้ก็จะไม่ต้องพกไอเทมให้มันสิ้นเปลือง เราจะไม่สามารถเปิดใช้งานการ parry ได้ เว้นแต่จะสร้างมิเตอร์ที่เรียกว่า Resolve ซึ่งเราจะได้รับจากการสร้างความเสียหาย ดังนั้นในขณะที่การทำให้แข็งเป็นความสามารถในการป้องกันที่ทำให้เรามีตัวเลือกในการรอ และปล่อยให้คู่ต่อสู้เข้ามาหา แต่ระบบ Resolve จะผลักดันให้เราก้าวร้าวมากขึ้น และทำการหลบหลีกเพื่อให้เราไม่ตาย สิ่งที่ทำให้ Mortal Shell แตกต่างจาก Dark Souls ก็คือ ความสามารถในการแข็งตัว ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจ ที่เรานำมาสู่ shell แต่ละตัวที่อาศัยอยู่ เมื่อเราแข็งตัว เราจะเปลี่ยนเป็นหินในช่วงสั้นๆ เพื่อให้เราสามารถตีได้ก่อนที่หินจะแตก การบล็อกการตีด้วยการทำให้แข็ง มักจะทำให้คู่ต่อสู้เซไปด้วย เมื่อการโจมตีของศัตรูกระเด็นออกจากตัวเรา Harden ก็จะ cooldown สั้นๆ ดังนั้นเราจึงไม่สามารถใช้มันได้อย่างต่อเนื่อง มีไว้สำหรับการเปิดใช้งานเชิงกลยุทธ์โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อเรากำลังเผชิญกับการระดมยิง หากใช้จนคล่องก็จะสามารถพลิกแพลงท่าทางได้หลากหลาย ความสามารถในการแข็งตัวทำให้เกิดกลยุทธ์ที่จำเป็นแบบใหม่สำหรับการต่อสู้ช่วยให้เราเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นหิน เพื่อหลอกล่อศัตรูให้โจมตี จากนั้นจะได้โต้กลับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับบอสที่แข็งแกร่ง มันเป็นกุญแจแห่งชัยชนะได้เลยนะ Harden หรือเทคนิคการแข็งตัว ช่วยทำให้การต่อสู้ของ Mortal Shell นั้น ไม่เหมือนเกมแนว Souls-like อื่นๆ มันช่วยลดความยากของเกมลง และเวลาดวลกับบอส เราอาจไม่ต้องตายบ่อยเท่า Dark Souls ก็ได้ วิธีการต่อสู้ง่ายๆของ Mortal Shell คือเป็นหิน การต่อสู้กับบอสหนึ่งครั้งจะกลายเป็นหิน แล้วโจมตีจากนั้นหลบหลีกเพื่อหลีกเลี่ยงการตอบโต้ใดๆ และทำซ้ำๆสัก 5 หรือ 10 นาทีจนกว่าจะเสร็จสิ้น การผสมผสานนี้เป็นกลยุทธ์ที่ใช้งานได้จริงในการต่อสู้หลายครั้งในเกม คือมันอาจจะเป็น pattern ที่น่าเบื่อบ้าง แต่มันก็ใช้ได้ผลนะ จุดสนใจหลักของ Mortal Shell นอกจากการต่อสู้แล้ว ก็คือการสำรวจโลก เราอาจใช้เวลาส่วนใหญ่ในการสำรวจ Fallgrim ที่นี่จะมีความลับต่างๆ ซ่อนอยู่มากมาย อาจจะได้รางวัลเป็นอาวุธสุดยอดในตำนาน หรือจะโดน monster ตามทางตบตายก็เป็นได้ ระบบ Familiarity ก็คือเราอาจจะลองใช้ไอเทมที่เจอในเกมและทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น อาจพบเห็ดแปลกๆ เนื้อเน่า หรือก้อนแสงจันทร์ที่น่าสงสัย แต่เราจะไม่รู้ว่าใช้แล้วจะเป็นยังไง จนกว่าจะยัดมันเข้าที่ใบหน้าของตัวเอง การใช้ไอเทมหนึ่งครั้งจะเปิดเผยคุณสมบัติของมัน แต่การใช้ต่อไปจะสร้างความคุ้นเคยทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ระบบนี้ให้ผลตอบแทนจากการทดลองและกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของเรา ให้ลองใช้ไอเทมแปลกๆได้ดี เช่น การทานเห็ดพิษจะทำให้ถูกวางยาพิษ และจากนั้นก็ตายในทันที แต่หลังจากกินไปอีก 2-3 ครั้ง ร่างกายก็คุ้นเคยกับมัน ทำให้เรามีภูมิต้านทานเห็ดพิษได้ เพราะฉะนั้นการใช้ไอเทมครั้งแรกและครั้งต่อๆไป ผลลัพธ์อาจจะไม่เหมือนเดิม เราจะรู้เรื่องราวของ Mortal Shell ได้โดยการสำรวจ Shell ต่างๆที่พบในเกม เมื่อได้ปลดล็อกสิทธิพิเศษสำหรับ Shell แล้ว เราจะได้รับรู้เรื่องราวในอดีตของเจ้าของ Shell นั้นๆ ซึ่งอาจจะเป็นการเชื่อมโยงกับตัวละครอื่นๆ และให้ข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในฟอร์กริม ผ่านประสบการณ์ของ Shell คล้ายๆกับ Dark Souls นอกจากนี้ยังมีหลายครั้งที่การวางตำแหน่งของศัตรูอาจทำให้รู้สึกหงุดหงิด มักชอบที่จะซุ่มโจมตีจากมุมอับที่มองไม่เห็น บางจุดก็บังคับให้ต้องวิ่งไปกลับในเส้นทางที่สับสน จุดเซฟก็อยู่ไกล การตายจะทำให้รู้สึกหงุดหงิด เราจะต้องตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา เกมนี้น่าจะประสบความสำเร็จนะผมว่า เป็นเกมสไตล์ Dark Souls ที่เข้าใจได้ไม่ยาก ขณะที่ยังคงรักษาความลับ ความมืดมน หดหู่ ได้ดีในธีมแบบ Dark Fantasy ซึ่งมันเป็นเสน่ห์ของเกมแนวนี้ Mortal Shell ไม่ใช่เกมจาก From Software แต่มันก็เป็นเกมที่สอบผ่านในแง่ของเกมสไตล์ Souls-like อย่างนี้ไปได้ด้วยดีนะ สรุปข้อดีของเกมนี้ก็คือ มีโลกที่สวยงามแปลกตา สถานที่ที่น่าสนใจ รอให้เราไปสำรวจ การต่อสู้ที่แข็งตัวเป็นหิน สร้างความแปลกใหม่ในการเล่น ระบบไอเทมที่ทำให้เราอยากลองใช้ไอเทมใหม่ๆ แทนที่จะกักตุนไว้จนจบเกม อาวุธที่หลากหลาย สร้างความแปลกใหม่ทุกครั้งที่เปลี่ยนอาวุธ ส่วนทางด้านข้อเสียในเกมนั้นก็คือ การต่อสู้ที่มี pattern ง่ายๆ บางครั้งก็เสียเวลาตบบอสแบบใช้วิธีเดิมซ้ำไปซ้ำมา ศัตรูที่ชอบซุ่มโจมตีทำให้บางครั้งไม่สามารถป้องกันได้ และบางทีเราก็หลงทางกับแผนที่ที่ชวนสับสนอยู่บ่อยๆ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรดีนั้น อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ